เมื่อใดก็ตามที่สุดยอดโค้ชกับสุดยอดนักเตะได้มาร่วมงานถ้าหากว่าพวกเขาใช้ความสามารถเกื้อกูลหนุนกันมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆตามมาในระยะยาวแต่ว่าถ้าหากเอาอีโก้มาบวกใส่กันสิ่งดีๆมันก็อยู่ได้ไม่นานและเมื่อเริ่มมีปัญหาทุกอย่างมันก็พร้อมจะพังทลายได้ทุกเมื่อย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากที่ชวดแชมป์ลาลิกากับเรอัลมาดริดแบบน่าเจ็บใจบาร์เซโลนาก็มีการปรับทีมกันขนาดใหญ่พวกเขาไม่สามารถรั้งตัวโรนัลโดสตาร์ชาวบราซิลเอาไว้ได้แต่ว่าแทนที่ด้วยสตาร์เพื่อนร่วมชาติอย่างซอนนี่แอนเดอร์สันแต่ทว่าที่น่าจับตามองมากที่สุดในวันนั้นคือริวันโดที่ยืมมาจากลาคอรุญญาณเวลานั้นริวันโดเป็นจอมทัพระดับเทพอยู่แล้วและช่วยให้ลาคอรุญญาเป็นทีมหัวแถวของลีกตำแหน่งโค้ชก็ไปจ้างหลุยฟานกันยอดโค้ชชาวดัตช์ผู้พาอาแจกอัมสเตอร์ดัมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เข้ามาเป็นนายใหญ่ของทีมบาร์ซ่าซึ่งดูแล้วเคมีมันก็ดูเข้ากันดีเหลือเกินเพราะฟุตบอลสไตล์ดัตช์กับบาร์เซโลนานั้นเป็นของคู่กันอยู่แล้วด้วยนักเตะระดับริวันโดเป็นแกนหลักที่กำลังจะยกระดับไปเป็นโค้ชบอลระดับโลกกับแท็กติกที่พลิกแพลงเหนือชั้นของหลุยฟานกันในช่วงเวลานั้นทำให้บาร์เซโลนากลายร่างเป็นทีมที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งทุกอย่างของฟานกันวันนั้นเป็นไปอย่างลงตัวกับการจัดวางตำแหน่งนักเตะซึ่งตำแหน่งที่เขาชอบใช้ริวันโดลงสนามก็คือตำแหน่งปีกซ้ายหรือตัวรุกด้านซ้ายซึ่งริวันโดก็ร่ายฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งยิงทั้งจ่ายพาบาร์ซ่าเป็นแชมป์ลาลิก้าครั้งแรกในรอบสี่ปีกดไปสิบเก้าประตูเป็นรองดาวซันโวของลีกเป็นรองเพียงแค่วิเอรี่กองหน้าจากแอตมาดริดเท่านั้นที่ยิงไปยี่สิบสี่ประตูริวันโดเป็นอาวุธร้ายของบาร์ซ่าในระบบของฟานกันแม้ว่าเขาจะไม่ใช่กองหน้าแต่ว่าจำนวนประตูของเขาเรียกได้ว่าไม่เป็นรองและริวันโดก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในการเล่นกับทีมชาติบราซิลก่อนจะโด่งดังสุดๆในบอลโลกปี เก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศสในฐานะจอมทัพหมายเลขสิบซึ่งแม้ว่าบราซิลจะไม่ได้แชมป์แต่ทว่าริวันโดในซีซั่นนั้นแจ้งเกิดจากรายการนี้เต็มตัวซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับริวันโดอาจจะอยู่ในโอวาทของฟานกันยังไม่พยศสักเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าชื่อชั้นก่อนมาที่บาร์ซ่าตัวของฟานกันเป็นโค้ชระดับโลกมีดีกรีมามากมายแต่ริวันโดกำลังสั่งสมชื่อเสียงอยู่ซึ่งหลังจบบอลโลกปี หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยเก้าสิบแปด ริวันโดก็ยกระดับขึ้นมาทัดเทียมกับเจ้านายของเขาและมันสำคัญคือริวันโดเป็นคนที่คุมไม่ได้ง่ายๆสิ่งหนึ่งที่ริวันโดไม่ค่อยปลื้มก็คือการโดนฟานกันจับโยกไปเล่นปีกซ้ายหรือตำแหน่งตัวรุกด้านข้างเพราะว่าเขายืนยันมาตลอดว่าตำแหน่งที่เขาชอบเล่นมาตั้งแต่ในบ้านเกิดกับลาคอรุญญาหรือทีมชาติบราซิลต้องเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำหรือจอมทัพหมายเลขสิบที่ทำเกมอยู่ตรงกลางเท่านั้นทั้งสองก็เลยเริ่มมีปากเสียงกันซึ่งไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นบาร์เซโลนาเองผลงานก็ยังโคตรดีอยู่ริวันโดเล่นตำแหน่งปีกซ้ายก็ยิ่งดีกว่าเดิมเขาขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดของวงการลูกหนังเมื่อคว้ารางวัลบัลลงดอร์และนักเตะยอดเยี่ยมของฟีฟ่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนฟานกันก็กลายเป็นกุนซือมือทองของวงการซึ่งในปีเดียวกันนั้นนะครับริวันโดก็พาบราซิลคว้าแชมป์โคปาอเมริกาจากการเล่นตำแหน่งกลางรุกพร้อมกับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของรายการซึ่งทีนี้ก็มั่นใจแล้วว่าตัวเองน่าจะมีสิทธิ์มากพอจะเล่นตำแหน่งนี้ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละครับไอตอนที่ทีมผลงานดีๆเนี่ยปัญหาต่างๆมันไม่เผยออกมาหรอกตราบใดที่ทีมเก็บชัยชนะอยู่แต่ทว่าหลังจากที่ทีมเริ่มแพ้ผลงานเริ่มไม่ดีไอปัญหาที่อยู่เบื้องหลังนั้นมันจะออกมาอยู่หน้าฉากแทนและนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างริวันโดกับฟานเก้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นับเป็นซีซั่นที่สามที่ทั้งคู่ร่วมงานกันปีนั้นบาร์ซ่าหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ทุกรายการโดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าในสเปนนั้นพวกเขากวาดแชมป์มาหมดเรียบร้อยแต่ทว่าในปีนั้นอะไรอะไรมันก็ดูแย่ไปซะหมดจริงๆเริ่มจากในลีกพวกเขาเสียแต้มง่ายๆหลายต่อหลายนัดจนตามหลังลาคอรุญญาทีมเก่าของริวันโดที่มาแรงแบบเหลือเชื่อในปีนั้นซึ่งพอทีมผลงานแย่ลงริวันโดกับฟานเกาก็เริ่มมีปากเสียงกันหนักขึ้นเขาถึงกับพูดออกสื่อถ้าหากว่าเขาได้เล่นตำแหน่งจอมทัพทีมจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและริวันโดก็มาคุยเป็นส่วนตัวกับฟานเกาซึ่งตัวของอาจารย์หลุยก็ตอบกลับไปชัดเจนว่าเดี๋ยวนะริวันโดฟังกูก่อนคือกูจะบอกว่าไอ้ที่มึงได้บอลลงดอเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกไม่ใช่เพราะกูจับมึงไปเล่นปีกซ้ายหรอกหรือซึ่งฟานกันไม่จบแค่นั้นนะครับพี่แกออกมาสัมภาษณ์กับสื่อวิจารณ์ริวันโดชัดเจนว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือเวลาที่ริวันโดลงเล่นในสีเสื้อของบาซ่าความทุ่มเทของเขามันหายไปไหนวะเขาทำเพื่อทีมขนาดไหนวะแต่พอริวันโดไปเล่นให้กับทีมชาติบราซิลคุณดูเขาสิเขาทั้งทุ่มเทโดดเด่นใจสู้ผมคงต้องบอกว่าริวันโดเวลาเล่นทีมชาตินั่นแหละริวันโดเขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกที่ผมเคยรู้จักแน่นอนแหละครับว่าเมื่อผลัดกันด่าออกสื่อแบบนี้สิ่งที่รออยู่ก็คือความชิบหายแน่นอนผลงานบาร์เซโลนามามาหายหายในซีซั่นที่ผ่านมาส่วนริวันโดก็ตัดสินใจแล้วว่ากูพอแน่นอนเขาต้องการออกจากทีมเพราะว่าไม่อยากจะร่วมงานกับหลุยส์ฟานกันอีกต่อไปแล้วบาร์ซ่าในปีนั้นนะครับไม่ได้ทั้งแชมป์ลาลิก้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าคนที่ต้องไปนั้นกลับกลายเป็นหลุยส์ฟานกันที่โดนสั่งปลดออกจากทีมเพราะไม่สามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ทำให้ริวันโดโอเคจะอยู่กับสโมสรต่อไปขณะที่ฟานกันไปคุมทีมชาติฮอลแลนด์ซึ่งหลังจากที่ไม่มีหลุยส์ฟานกันตัวของริวันโดนะครับก็เล่นตำแหน่งหน้าต่ำตามที่ต้องการแม้ว่าผลงานของเขาจะสุดยอดกล้วยทอดสองถุงตามที่คุยโม้เอาไว้แต่ว่าสโมสรบาร์เซโลนาไม่ได้แชมป์ลาลิก้าเลยในช่วงสองปีถัดมาบาร์ซ่าก็ไม่เทเหมือนตอนที่หลุยส์ฟานกันคุมส่วนตัวของฟานกันเองหนักกว่าเพราะว่าเขาโดนปลดออกจากทีมชาติฮอลแลนด์โทษฐานไม่สามารถทำทีมที่มีสตาร์ไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่เกาหลีญี่ปุ่นได้ซึ่งในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับริวันโดเล่นได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติบราซิลช่วยทีมคว้าแชมป์โลกสมัยที่ห้าได้สำเร็จซึ่งเมื่อฟานกันกลับมาสิ่งที่ทุกคนงงก็คือเอ้าริวันโดจะเอายังไงล่ะนี่ทางบอร์ดบริหารบาร์ซ่าที่นำโดยโจนกัสปาร์คประธานสโมสรตอนนั้นมองว่าริวันโดคนเดียวไม่สามารถช่วยทีมเป็นแชมป์ได้ต้องเอาโค้ชที่เก่งอย่างฟานกันเข้ามาช่วยแล้วทีมจะกลับไปรุ่งเรืองเหมือนตอนที่ทั้งสองร่วมงานกันแต่ทว่ามันไม่มีอะไรง่ายหลังจากที่รอลุ้นอยู่ต้องนานริวันโดก็ชัดเจนว่าเขาโคตรเกลียดหลุยฟานกันไม่อยากร่วมงานกับโค้ชคนนี้อีกต่อไปแล้วและริวันโดก็ทำตามที่พูดเขาขอยกเลิกสัญญากับบาร์เซโลนาทันทีเพื่อย้ายไปร่วมทัพกับเอซีมิลานในอิตาลีซึ่งบาร์ซ่าก็ต้องจำใจยอมนะครับโดยสัญญาที่ใกล้หมดบวกกับริวันโดไม่ยอมกลับมารายงานตัวกับทางบาร์เซโลนาเรื่องราวของริวันโดกับฟานกันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับบาร์ซ่าพวกเขาน่าจะมียุคทองที่ยาวนานกว่านี้จากการร่วมมือกันของคนสองคนเพียงแค่ยอมถอยกันคนละก้าวก็จบไปแล้วหากมาถามว่าเรื่องนี้ใครผิดก็คงต้องบอกว่าผิดทั้งคู่ริวันโดผิดที่ไม่ยอมฟังโค้ชส่วนฟานกันผิดที่ไม่ยอมรับฟังเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แถมไปด่าลูกทีมเชิงสบประมาทผ่านสื่อและเมื่อเจ้านายกับลูกน้องคนเก่งที่เป็นเสาหลักตีกันแบบนี้ไปอยู่ที่ไหนบริษัทใดทีมใดความชิบหายก็จะเกิดขึ้นอย่างที่เราพูดมานี่แหละครับและนี่คือขอบสนาม DARKSIDE หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยโค้ดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชายไทยเพื่อปลดล็อกโค้ดลับไม่ว่าจะสายปาร์ตี้สายฟิตสายหล่อสายแข็งรับประทานได้หมดเติมเต็มสมรรถภาพให้ฟิตปังดึงดังดูดีสั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee Facebook และ ไลน์ แอดโค้ดฟอร์เมน